หลังจากฝนหยุดตกได้แค่ประมาณ4วันเท่านั้น เนี่ยดูสภาพนะ พื้นตรงนี้ก็จะแห้งประมาณนี้เลย แล้ววันนี้เราก็คือ แล้วเนี่ย อุปสรรคมากเลยสำหรับคนปลูกผักมดเยอะมาก เนี่ย ต้นไม้ไม่ได้รดเลยนะ4วันนี้คือ เรากะว่าจะรอน้ำฝนสุดท้ายวันนี้ก็คือต้องทำความสะอาด ถอนหญ้า ปรับปรุงแปลง นี่หญ้ารกรุงรังนี่เดี๋ยวสักครู่ก็คือจะถอนออกให้หมดนี่ก็ เมื่อสักครู่ถ่ายให้ดูไม่ทันลืมนึกว่าจะให้ดูว่าตอนทำความสะอาดสวนอะไรประมาณนี้ ก็พอหลังจากที่ทำได้ ไปบางส่วนแล้วก็ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวก็จะลงผักใหม่ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้ผักอะไรจะเหมาะสม เพราะว่าปีนี้ มีภาวะ ฝนไม่ปกติ แล้วก็ดู ขนาดต้นที่อดทนนะเนี่ย กะเพรานี่ไม่ได้กินเลยนะ ก็ถอนทิ้งไปหมดแล้ว น้องไม่ได้ตุยนะ แต่ว่าต้นใบหงิกอะไรประมาณเนี้ย คือกะเพราเป็น พืชผักหลักๆที่ใช้ก็ยังปลูกไม่รอด ตอนนี้สิ่งที่เหลือบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็คือจะเป็นผักบุ้งนาเนี่ย เดี๋ยว พอเราทำบริเวณนี้เสร็จก็คือจะมีการรดน้ำลงไป แต่วันนี้น่าจะ ถ่ายวิดีโอให้ดูไม่ทัน ก็คือจะถ่ายต่อเป็นอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าหรืออะไรประมาณนั้น เพราะว่าวันนี้ขณะที่ถ่ายวิดีโอนี่คือ6 โมงกว่าแล้ว อีกสักพักก็คือจะมืดแล้วก็ไม่สามารถ ถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมให้ดูได้นะ เนี่ย อันนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน คือจะเป็นการปรับปรุงสวน เดี๋ยวจะเอาผักที่ชอบน้ำไปไว้ฝั่งนู้น ผักที่ไม่ชอบน้ำมาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ลองดูซิว่า รอบนี้จะปลูก สำเร็จไหม จะได้กินผักไหม โดยปกติแล้วในสวนของเราเนี่ยปลูกผักไว้กินได้ตลอดทั้งปีเลย ไม่เคยที่แบบจะต้องไปซื้อเลย แต่มารอบนี้คือแบบค่อนข้างแย่มากๆ ปรับตัวไม่ทันกับ ฝนตกชุกหนาแน่น แล้วก็ฝนตกหนัก เขาเรียกว่าตก วันละ3เวลาประมาณนั้นน่ะ แต่รอบนี้แล้งแล้วนะ4วัน แต่จะมีฝนอีกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คือไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะต่อเนื่อง จะถ่ายให้ดูต่อเนื่องก็คือจะเป็นช่วงเช้าหรือจะเป็นบ่ายวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง สรุปว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเร็ว ฟ้ายังไม่มืดก็เลย มีโอกาสได้ ให้ดูว่าเนี่ย หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วเราจะเอาไม้กวาดมากวาดแล้วก็ล้าง แต่ตรงเนี้ยคือ เขาเรียกตะไคร่น้ำจับนานเกินไปต้องลงแปรงถูแต่วันนี้เราไม่มีเวลาพอเราก็เลยเอาแค่นี้ก่อนทำแค่นี้ก่อน หลังจากนั้นก็ รดน้ำผักตรงเนี้ย กะว่าให้ผักที่พอที่จะเก็บกินได้ก็เอาไว้ก่อนเนี่ยอย่างสะระแหน่อะไรอย่างเงี้ยคืออันไหนที่พอรักษาไว้ได้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ ก็ต้องลองดูว่าถ้าต้นไหนรักษาไม่ได้ก็คือต้องถอนทิ้งไปแล้วก็จะ ไปซื้อรอบนี้คิดว่า ผักตุยทั้งหมดทั้งสวนก็อาจจะ ถ้าอยากให้มีผักเร็วก็อาจจะต้องไปซื้อมา ปลูกเลยทีเดียวแต่เรากะว่าจะลง เป็นต้นหอมสักประมาณ3กระถางแล้วก็ มีมะเขือ อาจจะเป็นกวางตุ้งอาจจะเป็น คะน้าอะไรประมาณนี้แต่คือยังไม่แน่ใจนะแล้วแต่จะหาเมล็ดพันธุ์ได้ แล้วก็ ต้องไปศึกษาดูก่อนว่า ต้นอะไรที่ ใช้เวลาน้อย แล้วสามารถ เก็บกินได้เร็วอะไรประมาณนั้นน่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่